ฮัลโหล สวัสดีครับ กับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับนี่เลย OSUKA อีกแล้วนะครับ เป็นบล็อกกระแทกไร้สายนะครับ max อยู่ที่ 128 โวลต์นะครับ คือแรงมากนะ จริงๆไม่ถึงหรอกนะครับ แล้วก็รหัสของเขาก็คือ OSID-420 หัวเป็นแบบเศษ1/2 นิ้วนะครับ แล้วก็บล็อกกระแทกนี่ก็แถมมานะครับ 21 มิลนะครับตัวลูกบล็อกนะครับ แล้วก็การชาร์จนะครับ 2 ชั่วโมงนะครับแบต 128 โวลต์ไม่จริงนะครับ 420 นิวตันเมตร คือแรงบิดแรง torque ของเขานะครับ มี LED ให้นะครับความเร็วรอบนะครับ0ถึง 4,400 รอบต่อนาทีนะครับ0ถึง 3,200 นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เป็น 4 แอมป์ นะครับ นี่คือตัวที่เขาบอกไว้ อันนี้คือจุดเด่นเขาบอกมีระบบขันบนที่สูงแล้วน็อตไม่ตกนะครับ แล้วก็ป้องกันน็อตหัวขาดด้วยความเร็ว 2 ระดับ มาพร้อมแบตเตอรี่ 2 ก้อน ไฟ LED ในตัว แล้วก็เป็นสว่านและบล็อกแบตได้ในตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเขาแถมมาได้ด้วย มีหัวของสว่านมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกบล็อก 21 มิลนะครับ สวบ นี่กล่องมาแบบนี้นะครับ กล่องหน้าตาดีนะ กล่องหน้าตาดีนะครับ OSUKA นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับ เปิดมาก็จะเจอคู่มือนะครับของตัวบล็อกนะครับ แล้วก็มีสายสะพายให้นะสำหรับขึ้นที่สูงนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์เหรออันนี้อะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ มีแท่นชาร์จนะครับ เป็นแท่นชาร์จนะ เสียบกับไฟบ้านนะครับ มีแบตเตอรี่ให้ 2 ก้อนวันนี้เจ๋ง มีตัวขันหัวสว่านตัวนี้นะครับแกะเลยนะครับ ก็คือมันสามารถต่อกับตัวนี้ได้ อ๋อ ไอ้นี่ละมั้ง นี่ อันนี้เอามาต่อกับตัวหัวสว่านเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ก็เข้าใจแถมนะ แล้วก็มีบล็อกนะครับ สีดำนี่ขนาด 21 มิลนะครับ แล้วก็มียาง O-ring มาให้ด้วยนะ มียาง O-ring กับตัวก้านข้างในนะครับ เอาไว้ล็อกกับเจ้าตัว ตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตัวเครื่อง นี่เท่ดีนะ สีสวยดีนะ ตรงนี้เป็นสีแดงด้วยนะครับ เป็นยางนะครับกันกระแทก ตรงนี้เขียนว่า Lithium Power นะครับ BL ก็มาจาก Brushless นะครับ ตัวนี้เขาบอกเป็น Brushless 420 นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าแรงมากนะ ถ้ามันเท่านี้จริงๆนะครับ แล้วก็ 4,400 รอบต่อนาทีนะครับเศษ 1/2 นิ้ว ก็ไม่ขนาดไม่ใหญ่มากนะ ก็น้ำหนักไม่หนักมากนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ น้ำหนักเบาดีนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้คือของที่เราต้องใช้แน่ๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวมันก่อนนะครับ นี่คือหน้าตาของเขานะครับ ข้างหน้านี่คือเป็น 1/2 นิ้วนะครับ ก็จะมีรูตรงนี้นะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้กับเจ้าตัวบล็อกแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะมี ก้านข้างในนะครับพอเราใส่เข้าไปปุ๊บก็เอาก้านนะครับแทงทะลุมันก็จะอยู่ด้วยกันแบบมั่นคงนะครับแล้วก็เอา O-ring เนี่ยปิดนะครับกันเจ้าก้านตัวนี้มันไหลออกมาลองใส่ดูเลยแล้วกันO-ring ไว้งี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วใส่บล็อกเข้าไปนะครับให้รูมันตรงกันให้รูมันตรงกันนะครับ นะครับก็จะได้รูตรงกันแบบนี้เห็นไหมครับเสร็จแล้วเราเอาไอ้ก้านนี้นะครับแหย่เข้าไป อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่เอานิ้วรองไว้เนี่ยนะครับมันก็จะหล่นนะครับเสร็จแล้วก็เอา O-ring มาปิดก็ปิดทั้งหัวทั้งท้ายนะครับเจ้าเหล็กนี้มันก็จะอยู่ข้างในนะแล้วบล็อกมันก็จะมั่นคงอยู่อย่างนี้นะครับจะไม่หลุดนะครับนี่คือวิธีใช้ทีนี้เรามาดูตัวเจ้าตัวหัวสว่านนะครับวิธีการใช้ก็คือเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปที่ก้นของมันนะครับเสร็จแล้วเขาจะมีน็อตมาให้ตัวหนึ่งนะครับเพื่อล็อกให้ตัวนี้มันอยู่ด้วยกันนะครับก็คือใส่ น็อตเข้าไปทางหัวนี้ปกติเราไขเนี่ยเราจะไขตามเข็มใช่ไหมครับแต่นี้นะครับจะไขทวนเข็มไขทวนนะเห็นไหมครับไขทวนปุ๊บเรียบร้อยแน่นไอตัวนี้เนี่ยมันยาวมากนะครับไอตัวอะแดปเตอร์นี้นะครับมันเล็กกว่าตัวบล็อกอันนี้นะครับก็ทำให้เจ้าตัวหมุดที่เขาให้มาเนี่ยมันยาวเกินไปนะครับก็อาจจะหลุดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องหาอีกอันนึงนะครับหาหมุดอีกอันนึงเพื่อมาใส่กับเจ้าตัวนี้นะครับนี่ผมใส่ดอก10มิลนะครับดอกเจาะไม้ นะแล้วก็เอาดอกจำปาที่เขาแถมมาเนี่ยนะครับขันเข้าไปนะไม่ได้ใช้นานแล้วนะแบบนี้ลองกดดูซิ ค่อนข้างจะสายนะครับเพราะว่าตัวบล็อกของมันเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวบล็อกเนี่ยนะครับมันขยับได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเอามาใส่กับสว่านก็ได้ระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูซิว่าเจาะแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเจาะดูใช้ดอกเบอร์10อันนี้นะครับดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เปิดเป็นโหมด max นะครับ1 2 3เจาะได้นะครับแต่เสียงจะน่ารำคาญมากเพราะมันจะเข้าโหมดกระแทกนะครับอ่ะโอเคเจาะได้นะครับแต่ว่า มันไม่ค่อยเหมาะมันไม่เหมาะกับการเอามาเจาะอยู่แล้วถือว่าเป็น option ที่เขาแถมมาแล้วกันนะครับก็ใช้ไม่ใช้นี้ก็แล้วแต่เรานะครับโอเคนะครับอันนี้เป็น <laughs> กระบะ Isuzu นะครับต้องใช้บล็อกเบอร์19นะครับดีนะที่ผมซื้อเจ้าตัวไอ้บล็อกคาซาด้าตัวนี้มานะครับเพราะว่าตัวที่เขาแถมมากับเครื่องมันแค่21แล้วก็ผมดูในคู่มือมาแล้วนะครับตัวนี้เขาใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมเมตรหรือไม่ก็ปอนด์ต่อฟุตอะไรประมาณนี้นะครับเขาอยู่ที่ประมาณ87นะฟุตปอนด์นี่ฟุตปอนด์นะนี่ผมเกือบขยำทิ้งแล้วของ ไอ้คาซาด้ามันอยู่ที่87ตอนนี้มันจะมี85กับ90 85เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ115นิวตันเมตรนะครับแล้วก็90จะอยู่ที่ประมาณ122นะครับผมก็เดาว่าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ118นิวตันเมตรก็แปลงค่าไปประมาณ118นิวตันเมตรนะครับโอเคเราก็ถอดนะครับ ผมก็จะใช้ตัวลูกบล็อกนะครับเบอร์19ตัวนี้เนี่ยแบบนี้ เห็นไหมครับนี่ใส่ ใส่เจ้าพินมาเรียบร้อยนะครับโอเคแล้วก็วิธีการปรับโหมดของเขานะครับถ้าเกิดเราปรับไปที่ไขเข้านะครับมันจะเข้ามาที่ min กับ max นี่นะครับกดนะครับมันจะมี min กับ max นะครับข้างล่างคือ min ข้างบนคือ max นะครับแต่ถ้าเราขยับตรงนี้นะครับเป็นการไขออกนะครับดูที่ไฟตรงนี้นะดูที่ไฟตรงนี้นะครับขยับปุ๊บเห็นไหมครับมันจะมาตรงนี้ซึ่งตรงนี้มันหมายถึงกันน็อตร่วงนะเวลาขันในที่สูงนะครับอันนี้มันเขาบอก420นิวตันเมตรเพราะฉะนั้นตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ118ถึง120นิวตันเมตรมันน่าจะขันออกได้นะครับโอเคลองดูนะครับ1 2 3อ่ะนี่มินไม่ออกนะผมปรับไปที่ max นะ เนี่ยปรับไปที่ max นะครับแล้วก็ไปขันออกปุ๊บแบบนี้ เนี่ยออกมาแล้วเดี๋ยวรออีกสักตัวหนึ่ง เห็นไหมครับออกมาแล้ว มินนี่น่าจะใช้กับพวก ต่ำกว่า100นิวตันอ่ะผมเดานะต่ำกว่า100นิวตันเมตรนะครับน่าจะใช้มินถ้าเกิน100นิวตันเมตรก็คือใช้ max เลยนะครับขันล้อขันอะไรพวกนี้นะครับทีนี้ขันเข้านะครับเดี๋ยวผมจะลองขันเข้าโดยใช้มินแล้วดูซิว่าเดี๋ยวผมใช้ไอตัว ประแจปอนเนี่ยนะลองขันที่118เนี่ยมันยังขันต่อได้ไหมงงนะไม่งงนะแล้วผมจะขันด้วยมินนะครับ1 2 3ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่กับประแจปอนนะแล้วผมจะขันเข้าไปอีกผมตั้งไว้ที่118แล้วผมจะลองขันเข้านะครับดูซิว่ามันยังใช้ระยะอีกเท่าไหร่มันถึงจะพอดีนะครับ ขันเข้านะครับ1 2 3เห็นไหมครับเห็นระยะนะก็ใกล้เคียงนะใกล้เคียงตัวนี้ตัวครับ ดูนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะ นี่ประมาณนี้นี่คือ118นะครับก็น่าจะเดาได้ว่าถ้าเป็นมิลเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก80ถึง100นิวตันเมตรแต่ถ้าเป็น max ก็คือเกินแน่นอนนะครับแต่ทีนี้ผมจะไม่เอา max ในการขันเข้านะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาอย่างเช่นน็อตขาดหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิด max เนี่ยเขาบอกว่ามันคือ420นิวตันเมตรก่อนมันก็อาจจะเป็นการเสี่ยงใช้แบบนี้ก็คือเวลาถอดเนี่ยใช้ max ถอดและเวลาใส่ใช้มิลใส่มาขันนะครับให้ได้นิวตันเมตรตามค่าล้อของคุณด้วยใช้ประแจปอนอันนี้จะถือว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องที่สุดโอเคไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับที่ผมเห็นในตลาดนะในออนไลน์เนี่ยนะครับที่อยู่ที่ประมาณสัก 1,600 1,700 1,800 ราวๆนี้นะครับถ้าถามว่าตัวนี้เอาไปใช้ในงานพวก ช่างยนต์นะถอดล้อถอดน็อตเอาไปใช้ในงานอุตสาหกรรมนะครับผมว่าก็โอเคนะเพราะว่าเมื่อกี้นะครับจากที่เห็นนะครับถ้าคุณใช้โหมดมิลนะโหมดมิลก็คือผมว่าน่าจะต่ำกว่า100นิวตันเมตรนะครับซึ่งเหมาะกับการไขเข้านะครับไขเข้าแล้วก็ตามด้วยประแจปอนเพื่อให้ค่า ของการไขเนี่ยถูกต้องที่สุดนะครับอย่าไปไขแบบตะบี้ตะบันเอา max ไขเข้าไปนะครับค่อนข้างจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะอันตรายต่อตัวรถของคุณด้วยนะครับนะมันเกิดแรงเครียดกับตัวน็อตนะครับผมรู้ละว่าทำไมเขาถึงมี min มี max นะครับอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาทำมาก็คือการป้องกันน็อตนะครับร่วงในที่สูงในการถอดนะครับก็คือปุ่มนี้นะเวลาเรากดถอยเนี่ยตรงนี้ปุ๊บมันจะกลับเข้าไปโหมดนี้ทันที บางทีไฟมันก็ติดบางทีไฟมันก็ไม่ติดนะครับผมไม่รู้นะว่าเป็นที่อะไรนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะปกติไฟมันต้องมาขึ้นฝั่งนี้อย่างที่เห็นในคลิปก่อนหน้านี้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วนะครับแต่เอาเป็นว่านะครับทุกครั้งที่คุณปรับเป็นไขออกนะครับมันจะเข้าโหมดในการกันน็อตร่วงเสมอนะครับเพราะฉะนั้นก็ตีเป็นว่าแบบนั้นละกันเพราะว่างานจีนผมบอกอย่างนี้นะงานจีนตรงนี้นะครับมันค่อนข้างจะ error ง่ายนะครับเกือบจะทุกแบรนด์เลยนะครับที่เป็นงานจีนนะก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับแต่บางทีระบบมันอาจจะยังคงอยู่แต่พวกไฟสถานะอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ขึ้นเท่านั้นเองเนี่ย min max ยังอยู่นี่ก็โอเคนะครับตามนั้นนะครับแต่ถามว่าความคุ้มค่าในราคา1,000 กว่าบาทคุ้มไหมคุ้มแน่นอนนะครับ มีระบบ safety ในการคลายน็อตกันน็อตร่วงจากที่สูงมี min กับ max นี่คือสำคัญมากนะครับมีระบบควบคุมแรง torque เนี่ยนะครับโอเคอีกจุดหนึ่งที่น่าจะคุ้มก็คือแบตเตอรี่นะครับได้มาถึง2ก้อนนะครับเป็นขนาด4แอมป์ด้วยนะ แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็คให้นี่22 23นะครับก็ถือว่าแรงอยู่นะครับอันนี้ยังไม่ได้ชาร์จก็คือมาใหม่ๆเลยนะครับก็คือประมาณแบบ20โวลต์นั่นแหละนะครับไม่ต้องไปคิดว่ามันจะเป็น128โวลต์มันไม่มีทางอยู่แล้วนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้สามารถเอาไปใช้กับเครื่องมืออีกหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ล่าสุดก็คือเป็นเลื่อยวงเดือนจิ๋วนะครับ4นิ้วก็คือขายเป็นเครื่องเปล่าก็ทำให้เราสามารถซื้อเลื่อยวงเดือนจิ๋วเนี่ยในราคาที่ถูกลงนะครับแล้วก็เอาแบตตัวนี้ไปใช้ได้นะครับได้แบตทั้ง2ก้อนใน1,000 กว่าบาทเองอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเป็นใช้กับสว่านได้แต่ผมบอกเลยของแถมนะครับไม่ work เท่าไหร่นะครับด้วยความที่ตัวหัวของตัวบล็อกเนี่ยนะครับมันขยับได้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันก็มีความหลวมกับตรงนี้นึกออกไหมครับมันมีความหลวมกับตรงนี้อยู่แล้วนะครับตัวอะแดปเตอร์นะครับก็ทำให้ตัวดอกสว่านเนี่ยมันอาจจะส่ายนิดนึงถ้าเกิดคุณถึงขั้นมีบล็อกตัวนี้แล้วเนี่ยผมว่าสว่านก็น่าจะหาไม่ยากเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มองเป็นของแถมไปนะครับมีดีกว่าไม่มีอย่างนี้ดีกว่านะครับโอเคนะอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือตัวที่เขาแถมมานี่ก็คือ O-ring กับตัวนี้นะครับถ้าเกิดคุณใช้ประแจปอนนะครับในการไขเนี่ยคุณไม่ต้องใส่นี่ก็ได้เพราะมันไม่ได้เกิดการกระแทกอะไรมากมายนะแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณใช้เครื่องในการกระแทกเนี่ยนะครับการจะใส่บล็อกเข้าไปเนี่ยโดยที่ไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับมีโอกาสที่ไขกระแทกอยู่แล้วมันจะหลุดออกมานะครับมีโอกาสมากๆเพราะเมื่อกี้ผมก็ลองดูมันก็มีโอกาสหลุดนะครับง่ายมากด้วยนะครับทุกครั้งที่คุณใช้บล็อกกระแทกนะครับแนะนำให้ใช้กับ O-ring แล้วก็ตัว pin ตัวนี้นะครับในการใส่เข้าไปเพื่อให้อะแดปเตอร์มัน แน่นที่สุดนะครับมั่นคงที่สุดนะครับกันหลวมด้วยนะครับโอเคก็จบไปนะสำหรับเจ้าตัว OSUKA ตัวนี้นะครับลิงก์ผมวางไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างขายดีนะ OSUKA เนี่ยรู้สึกจะมีบล็อกอย่างเงี้ยนะครับมีหลายตัวแล้วก็มีหลายสีด้วยเพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าแต่ละสีเนี่ยนะครับแบตมันเหมือนกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะซื้อ OSUKA ที่เป็นบล็อกกระแทกไร้สายเนี่ยนะครับเพื่อเผื่อในอนาคตจะเอาแบตไปใช้กับเครื่องมือตัวอื่นของ OSUKA นะครับก็แนะนำเป็นสีนี้ก่อนนะครับเนี่ยหน้าตาแบตจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาแบตเป็นแบบนี้โอเคนะกันเหนียวไว้ก่อนโอเคนะครับก็จบไปนะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย